โอ้ยวันนี้ต้องหอบลูกมาทำธุระด้วย แบงก์ก็จะต้องไปค่ะ เพื่อนก็จะเจองานก็จะคุยค่ะ แต่ก็มีสองแฝดกระเตงมาด้วยไปเราไปเซ็นทรัลกัน
สถานที่ที่แม่คิดว่ามาทีเดียวครบจบหมดทุกอย่างค่ะ และที่สำคัญนะเขายังมี Little Campus ค่ะ พื้นที่แห่งการเรียนรู้และความสนุกสนาน ให้เด็กๆ Gen Alpha ได้ทั้งเรียนทั้งเล่น ครบจบในที่เดียว แม่ว่าหอบลูกมาทำธุระด้วยแบบเนี้ยสบายใจกว่าปล่อยทิ้งไว้ที่บ้านแน่นอนอ่ะ ได้ทั้งเล่นได้ทั้งปล่อยพลัง ปลอดภัย100%แถมนัดเจอเพื่อนคุยงานก็ยังสะดวกค่ะ ร้านอาหารพรึบมีครบเลือกได้แบบจุใจกันไปเลย
พลังยังไม่หมดใช่ไหมคะ เราก็ไปเล่นต่อเอาให้หมดไปเลยให้ถึงบ้านสลบไปเลย สู้ไม่สู้ สู้ สู้
มาศูนย์การค้าปกติก็ต้องวิ่งไล่จับเด็กๆใช่ไหม
แต่ที่เนี่ยเขามีมุมให้ปล่อยพลังเต็มที่ เอาให้หมดแม็กไปเลยนะลูกๆ
หมามาว่าประเทศไทยเราโชคดีนะที่มีศูนย์การค้าที่ครบครันขนาดเนี้ย
ในวันที่อากาศไม่เป็นใจหรือวันที่มีธุระหลายอย่างอะมันก็ยังมีสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมให้ทุกคนในครอบครัว เพื่อนๆชาวต่างชาตินะยังบอกเลยว่าศูนย์การค้าในไทยอ่ะคือ the best
แล้วมันจะไม่ใช้ชีวิตในศูนย์การค้าได้ยังไงคะ
ในที่สุดก็จบภารกิจค่ะ กลับบ้านเถอะนอนๆเลยนะ ไปบ๊ายบายทุกคน